สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินขอนแก่นกำลังสิบินไปคอนเสิร์ตรถแห่ครับพี่น้องเด็กน้อยโตเกียวทีมงานโตเกียวเข้าไปถ่ายอยู่พุ่นแล้ว ไปรออยู่ที่งานไอ้พี่ยาคนลุมหมดแล้วเขาเดินทางรถอะนะแต่ว่าผมสิขึ้นเครื่องตามไปพี่น้องเนื่องโดยภารกิจแบบว่า มันบรรแล้วหลายอย่างกันได้ว่าเออสีบินตามไป วันนี้วันเกิดพี่ยาคนลุมนะครับ พี่น้องปทุมธานีโกดังพี่ยาคนลุมรถแห่วันนี้เต็มรูปแบบเต็มโชว์ ไปเบิร์ดซี่กอกซี่แกมอย่างพี่น้องไปเบิร์ดทุกคนเลยนะครับ พี่น้อง พาจะบินไปด้วยกระเป๋าคู่ใจ นี่ดิคนซื้อไหไทยวิดีโออยู่
<laughs> กระเป๋าคู่ใจค่ะ
พี่น้อง กระเป๋าคู่ใจ
คน
กระเป๋า
เสียกับคอยแหละพี่น้องอย่าด่ามาอะไร ว่ายจ้าซื้อให้จ้า
โอ้ยบัตรห้าที่ของอันลุยดีบัตรทวงบัตรห้า
เออ
ชื่ออันเอลยังก่อนเอล
<laughs> ลิ้น
เอล ลินบ่
เออ ทวงดีดี
ทวงดีดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพี่น้องประมาณบ่าย5 โมงแรง5 โมงเย็นนะครับกับโตเกียวมิวสิกมันยุ่งมันยุ่งอยู่พี่น้องที่อย่างนี้มันยุ่งมันยุ่งอยู่เดินทางเครื่องบินไปสองคนเดินกับจะบินกลับนะครับฝากด้วยงานวันเกิดพี่ยาคนลุม
เออ
happy birthday เพิ่นต่ำจริงเพิ่นจ้างแค่สองสามคนหนึ่งแต่ว่าผู้ใหญ่พี่เนี่ยเอาไปเบิร์ดค่ายเลย แล้วก็รถแห่ไปจอดตั้งอยู่หน้าร้านกันเลยครับเจอกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปบินคือบินก็ไม่จะตัวเคียง
อืม เลิศ จ้า
พี่น้องเอ้ยมาขึ้นเครื่องบินกับมาพอซุ่มนี่อีกบางที่น่ะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นเครื่องบินกับมาพอคู่ยิ่งจากกับน้องซีแกมไปงานเดียวกันพี่น้องค่ายเดียวกันแต่ว่าข่อยกับร้อยขึ้นเครื่องซุ่มนี่กับร้อยขึ้นเครื่องบินเท่ากัน แอบขึ้นเครื่องไม่บอกพ่อเหรอ โอ
เจอ้กันโดยไม่ได้นัดหมาย
บางทาฉันออกมาบางทาฉันมาน้ำกิงแนวคนเราจะไปเห็นฉันติ มากกระบอกรองหนาแน่
เอาว่าเป็นบอสเป็นเมื่อคืนนี่แล้ว
บางทาคุยกันจังมีกิ๊กมากกับสิเห็นคุยกันจังน้ำมือเนาะบังเอิญมา
จะเป็นนั่น ว่าเป็นบอสเป็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่เราพี่น้อง
แต่ว่าเราเป็นตะหนาวอยู่ได้คุยกันจังเราเป็นตะหนาวอยู่ เราอยู่ประมาณตอนนี้เราอยู่อิตาลี
อยู่ห้องเปิดแอร์เย็นก็เลยว่าหนาวแต่ไม่ ตัวนี้
ขึ้นเครื่องนี่แห้งฮ้อน
มันว่ามันพอออกมาเราก็เลยว่าตาย
บ่อยกวันเลย เครื่องบินจะฮ้อนตับแตกรวด ขอนแก่นปลายทางดอนเมืองจ้าเดินทางจากพี่น้อง ไปงานวันเกิดพี่ย่าพี่น้องมาขึ้นเครื่องบัดนี้ บังเอิญเจออันไม่ได้เจอดอกรอบพ่อยังบอกว่าเอ้า อีกสองคนขึ้นไปนั่งอีกร้านหนึ่งมาสั่นสองคนไหนคู่ชิดจังงานซีแกมมาเนี่ยเอ้ามันมาสติซุ่มนี่ฉันมา มากโอ้ยบ่หูกันได้เจอจ้าเอกันพี่น้อง ไปงานเดียวกันละ ไปงานพี่ย่าพ้นรุ่มอยู่กัน
ใจกัน
ตามจริงเขานั่งรถตู้แต่ว่าศิลปินเนี่ยเขาบ่นั่งจ้าเขานั่งเคียง
ใจ
ศิลปินนั่งเคียงซื้อตั๋ว2-3,000 4,000ผลนั้นในตัวเองไปหน่อยนี่เอ้ยข้างไหล